เอาละครับผม สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ Stela ครับ ชื่อเกมชื่อ Stela Stela แบบชื่อ Stela เฉยๆอะ เกมมันจะเป็นเกมแบบแนว จะเป็นเหมือนผจญภัย แนว puzzle ครับ คือแก้ไขปริศนา เอ่อ จะเหมือนกับคล้ายๆกับ Inside แล้วก็ Limbo อ่ะที่ผมเคยเล่นไปนะ หรือเพื่อนๆแบบอาจจะเคยดูลองไปค้นหาดูก็ได้ มันจะเป็นเกมเนื้อเรื่องที่ไม่มีตัวหนังสือครับ ไม่มีคำบรรยาย เป็นการเล่าเรื่องผ่าน ผ่านตัวเกมมาผ่านภาพ ผ่านเสียงดนตรีภายในเกม อ่ะ ตัวเกมนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Stela ครับ หญิงสาวคนหนึ่งที่แบบเขาหลุดเข้าไปในโลกต่างมิติจากที่ผมหาข้อมูลมานะ ประมาณว่าหลุดไปในโลกต่างมิติ เป็นโลกยุคโบราณ แล้วเป็นโลกที่กำลังจะล่มสลายครับ ประมาณนั้น <laughs> คร่าวๆ แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าเรื่องดำเนินการต่อยังไง เราต้องลองไปเล่นดูว่าข้างในเป็นไงบ้างครับ โอเค ไปเล่นเลยดีกว่า ไปดูด้วยกัน ผมก็ไม่ได้ดู spoil มานะ รู้แต่ว่าเนื้อหาเกมประมาณนี้ โอเค สามารถเล่นบน controller แล้วก็คีย์บอร์ดได้ครับ ผมปรับปุ่มไปนะ กระโดดผมเป็นเป็น Ultimate ส่วน Grab น่าจะเป็นหยิบจับครับ ผมปรับเป็น Control โอเค อะไรอะเราเหรอ เฮ้ย อ๋อ แล้วต้องกดลุกด้วยทุกคน ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนกัน เราเหมือนแบบหลุดมาในโลกต่างมิตินะ ใช่ป่ะ ถูกส่งมาแบบไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวเช็คก่อนครับ นี่กระโดดชึบ โอเค เฮ้ย ภาพสวยอยู่นะ เราเหมือนเราอยู่ในถ้ำนะครับ ในถ้ำแบบเป็นบาดาลน่ะ ไม่มีอะไรครับ ทางตัน โอเค แล้วลูกศรข้างบนนี่คืออะไร ขึ้นเหรอ โอเค ไป ไปตามทางครับ ไปถึง Stela ป้ายหน้ามีอะไรไม่รู้เหมือนกัน ต้องลองเช็คดูก่อน เอ๊ะ ขึ้นยังไงเอ่ย อ๋อ นี่ไง ชึบ โอเค อืม ผมไม่แน่ใจว่าเกมมันเป็นแบบ ผสมกับ horror ด้วยปะ มันจะมีแบบพวกอะไรน่ากลัวน่ากลัวโผล่มา อิช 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 สาวแก่งและสตรอง ฟืบโผล่ขึ้นมาข้างบนแล้วครับทุกคน โอ้ เป็นที่รกร้างปลดล็อกความสำเร็จด้วยนะครับ ไปฟอนต์ The Deep เหรอ โอ้ ผมขอบรรยายบรรยากาศเลยฮะ ตอนนี้เราเหมือนอยู่ใน ในที่แบบทุ่งรกร้างไร่ข้าวโพดป่ะ ดูดิ เหมือนแบบเป็น เขาเรียกอะไรนะ ถ้าใครดูหนังสงครามอ่ะ บรรยากาศ feel เหมือนหนังสงครามเลย เหมือนหลังสงคราม แบบสงครามเสร็จแล้วบรรยากาศแบบนี้เลย อะไรครับเนี่ย โอเค โอ้โห ยังไงครับ หรือเราต้องใช้รถนี้หรือเปล่า ลองดู เพลงอย่างระทึกเลย ผมกลัวจะมีอะไร เดี๋ยวลากไว้ก่อนนะ เผื่อได้ขึ้น เป็นไงครับ Stela ข้างล่างมีอะไรเปล่า บรรยากาศไม่น่าไว้ใจ เฮ้ย อ๋อ ไปไม่ได้ โอเค เราต้องขึ้นข้างบนแน่เลย ผมเดานะทุกคน คิดว่านะ ไปเลย ไปชึบ โอเค ขึ้นยังไงก่อน โอเค ปึ๊บ โอเค เยี่ยมครับ ไปเลย Stela ดูไม่ค่อยเกรงกลัวเลยนะ กระโดดชึบ จับได้ปะไม่ได้ อันนี้ เฮ้ย ลากได้ด้วย ไว้ทำอะไรอ่ะ ติดแล้วฮะ ขึ้นเหรอ อุ้ย เอ้า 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 เดี๋ยวก่อน อะไรอ่ะ เฮ้ย มีตัวอะไรลงมาในน้ำด้วย มาดูมาดู เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ตายแล้ว Stela ตายแล้ว ตายแล้ว อุ้ย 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 เอา เดี๋ยวมันไปถึงไหนแล้วที่หมายตายแล้ว โอเค แปลว่าเราต้องขึ้นบันไดนั้นให้ได้นะผมว่า อ่ะ ติดแล้ว โอเค ติดติดเรื่อยๆติด อืม ลองดูก่อนนะทุกคน เมื่อกี้เราลองล่วงไปตายแล้ว อ่ะ ลองดู ลองดู รถไปได้ปะรถไปไม่ได้อ่ะ โอเค แปลว่าเราต้องล่วง ต้องล่วงไปจริงๆนะข้างล่างนะ Stela เราขอโทษ เรายังอ่อนประสบการณ์นะเธอ แต่เราต้องลงที่เดิมใช่ปะ ไม่มีเวลาอึ้งทึ่งเลยนะ เฮ้ย โอเค วิ่ง วิ่งครับ วิ่ง ไม่ต้องไม่รีรอ แล้วเหมือนมีตัวอะไรหล่นลงมาในน้ำอ่ะ วิ่งนะ Stela วิ่ง วิ่ง เฮ้ย เฮ้ย โอเค รอดหนู thank you โอ้โห ไปเลย ไปเลย วิ่ง ไม่หยุด ไม่หยุด ไม่หยุดหย่อน ตัวอะไรก็ไม่รู้ข้างล่าง อะไรครับเนี่ย จะมีอะไรหล่นมาไหมเนี่ย ไม่น่าไว้ใจอ่ะเอาจริง เฮ้ย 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 มันเป็นหนูวะ เอ้า เอา <laughs> อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ มันเป็นหนูวิ่งตามมาเหรอ เราทำอะไรได้บ้างอ่ะ อ๋อนี่ทางนี้หล่นมาแล้ว เออ ปิดทาง อ๋อ เฮ้ย แจ๋วแจ๋ว ผมก็ว่าตู้มันแบบ น่าจะขยับได้ เออ ผมก็ไม่ใจ เอ้ย เจ็บปะเนี่ย โอเค รถคันนี้ต้องมีอะไร อุ้ย โอ้โห ชิบหายแล้วเพลงก็ระทึกเหลือเกิน จะมีอะไรวะเนี่ย ไปดิ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ขึ้นได้ปะ ขึ้นได้ โอ้ โอ้โห ทุกคนมันคือตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ดูดิ อ๋อ ชิบหายแล้ว เราย้อนกลับไปได้ไหมปะ Stela เราต้องให้เธอตายแล้วเหรอวะ <laughs> ว่าไงดีวะ วิ่งไปไม่น่าพ้น ต้องตายแหละ ผมว่าตายสถานเดียว ไปโลดเรียบร้อยครับ โดนเขมือบเขือบขน สีอีกแล้ว โอเค เอาใหม่นะ เอาใหม่ใหม่ไปเลยไปเลย เฮ้ย เฮ้ย โห มันตามโคตรเร็วเลย มันตามมาเร็วมาก ตามมาเร็วมากทุกคน ตามมาเร็วมาก ตามมาเร็วมากยังไง ลากไปแล้ว ลากไปแล้ว แล้วยังไงต่อ ลากไปแล้วครับ ลากไปแล้ว ยังไงต่อ เฮ้ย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  เอ้า อะไร อะไร เดี๋ยวก่อน ไอ้ฮะ อื้อหือ อะไรครับเนี่ย Stela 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 ไป วิ่ง โอ้โห ตามมาอย่างรวดเร็ว เฮ้ย มันคืออะไรวะทุกคน หรือว่าเราต้องลากอันนั้นมาปิดมากั้นปะ เฮ้ย แต่มันตามมาเร็วมากเลยนะ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวเราต้องกดปุ่มสีแดงอะไรนั่นปะ เฮ้ย เกี่ยวไป ไอ้น้อง เฮ้ย มันไม่ใช่วะทุกคน มันคืออะไรวะ เฮ้ย แต่ผมรู้สึกว่าปุ่มสีแดงนะมันต้องมีอะไรวะ เรียบร้อยไปดีครับ โอเค อ๋อ อะไรอะ <laughs> อะไรอะ ทำไงอะ ลงมาให้แดกซะเลย <laughs> ติดอยู่ตรงนี้อีกนานไหม นานจัดเลยทุกคน อืม มันคือตัวอะไรวะ เออโธ่ยังไงต่อ ยังไงต่อ ลากไปปุ๊บ ยังไง ลากไปแล้วยังไง ผมสงสัยกล่องข้างบนมากเลย เหมือนมันจะมีอะไรนะ อืม เหมือนจะมีอะไรแน่ๆ ขึ้นนี้ปะ นี่ข้างหน้ามีอะไรปะ เออ เพิ่งขึ้นเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง ไปดูก่อน ว่านี่มันคืออะไร ปึ๊บ เฮ้ย ห้องสลับคันโยกด้วย มับ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน เช็คไว้ก่อน ไป ขึ้นข้างบน ไปตามคำเรียกร้อง โอเค แล้วทางข้างบนคืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร อืม โอเค ปึ๊บ อ่า ขยับมา เอ้า มาไม่ได้หรอ อ๋อ โอเค โอเค ไปไปไป ช่วยช่วย เราจะต้อง ให้ สินค้านั้นนะครับ กล่องทางด้านซ้ายเรา มันมาหาเรา ผมก็รู้ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรกันนะ ลองดูก่อน อืมโอเค มาได้ปะ มาได้ เยี่ยม ไปไกลเลยนะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนเลนนะครับ ให้กล่องมาทางเรา อุ้ย ไปไปไป อิชโอเค ชึบ โอเค ไป อึ๊บ เอ้ย ต้องกดกระโดดด้วยเนี่ย มันไม่เกาะให้ โอเค อีกรอบนึง ปึ๊บ โอเค ไป้า มาไหมมาไหม ต้องมาดิ มากลัวจะไม่หยุดเลยดิ เรียบร้อยครับ รู้เรื่อง โอเค แล้วยังไงต่อ เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่า เราต้องลงไป ไป ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนไปนึง โอเค เราต้องลงไปสลับเลนนะ เพื่อไปฝั่งตรงข้ามข้างบนใช่ปะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ทุกคนคิดเหมือนกันปะ อ่า เดี๋ยว ถ้าเราเปลี่ยนเลนเหรอ กล่องมันก็จะหล่นไหมอะ หรือมันต้องทำให้กล่องหล่น หรือยังไง เราต้องให้กล่องไปทางนู้นหรือเราต้องหล่นวะเนี่ย ผมสงสัยแล้ว อ่ะลองดูก่อน ยังไง Stela เราก็เก้าชีวิตอยู่แล้ว ใช่ไหม เอามันเกาะไม่ได้นี่หว่า เอามันไม่ไปว่ะ เพราะว่าทางถูกตัดขาด เออเว้ย อ่ะ ยังไง ยังไงสิ เฮ้ยมันเรา มันไม่ได้เลยว่ะ มันไม่ทัน ไปดิ เฮ้ย เอาว่ะ กำจนภัยครั้งใหม่ เยี่ยมครับ ลงตรงนี้หรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกัน เอามาจอดป้ายหน้าตรงนี้ ไปครับ อึบ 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 โอเค เริ่มต้นเกมก็ไม่ปลอดภัยแล้ว อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ชิบหาย โอ้ อะไรครับเนี่ย ไม่น่าพูดเลยกู เฮ้ย ยังบอกเมื่อกี้อยู่เลยว่า เริ่มเกมมาก็ไม่ปลอดภัยแล้ว ไปไปไป ไม่มีแสงสีฟ้าด้วยทุกคน เห็นปะ มันเหมือนแสงสีฟ้าที่เรามาเลย เขาบอกว่าตัวเกมบอกว่าเราหลุดมาโลกโบราณเว้ย โลกแบบสมัยไหนก็ไม่รู้อะ ให้มาให้เรามาแบบเรียนรู้ประวัติศาสตร์เหรอ โอเคครับหลุดมา ในป่าแห่งหนึ่งอีกแล้ว ที่ไหนไม่รู้อันนี้เป็น cutscene นะครับผมไม่ได้กด โอเคได้กดแล้วไป นี่ลากไปด้วยได้ปะ ไม่ได้แฮะ เอาไม่ได้เหรอโอเค ไปเฮ้ย บรรยากาศเริ่มจะดูดีนิดนึง เหมือนจะปลอดภัย ไปครับ ผมชอบภาพเกมนะโคตรคลาสสิกเลยเฮ้ย ตัวไร เห็นไหม Stela เราถอยกลับทางเก่าได้ปะ <laughs> เหมือนเราวิ่งไปหามันอะ มันไม่มีกดวิ่งเร็วเลยทุกคน ไม่มีอะ มีแต่กดแบบวิ่งธรรมดา ไปเลย โอ้ยตัวอะไรวะ Stela เห็นเปล่า เห็นแหละ ดูนะว่าเห็นขนลุกเลยผม โอ้ในป่าเมื่อกี้เราเจออะไรเมื่อเจอเหมือนพวกหนูว่าฝูงหนูแล้วเมื่อกี้เจออะไรด้วงยักษ์เหรอ ต่อมาเมื่อกี้เจอตัวอะไรเฮ้ย บ้าเอ้ย มีบ้าที่กำลังตกปะ มันกำลังจะมืดหรือเปล่าเนี่ย ไม่สิ ไม่ใช่อย่างนั้น เฮ้ยมันมาว่ะทุกคน มันเห็นปะ ดีนะผมไม่เลือกวิ่งเมื่อกี้ ทุกคนเงียบ มันกำลังไปแล้วทุกคน มันไปแล้วมันไปแล้ว รอให้พ้นสายตาก่อน โอเคมันไปปะ อ๋อทำไมมันไม่เดินไม่เดินไปวะ เดี๋ยวผมต้องออกไปจังหวะนี้ ทุกคนเชื่อผมปะว่าถ้าผมออกไปอ่ะ มันจะต้องวิ่งไล่เว้ย แล้วมันน่าจะไม่มีตัวเดียว หวังว่านะหวังว่าขอให้ไม่มีตัวเดียวแล้วกัน ดูดิมันยืนรออ่ะ หนึ่งสองสามไป ไม่เห็นไม่เห็นไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ เออไม่รู้หรอกไม่รู้ไม่รู้ เออนั่นแหละ เฮ้ยมันหายไปแล้ว ชิบหายแล้ว Stela วิ่ง Stela น้องเอา น้อง ชิบหายแล้วน้องน้องติดอะไรวะ เฮ้ย เอางามไส้ ขึ้นยังไง อ้าว ชิบหายแล้ว อ๋อมันขึ้นทางนี้โถเอ้ย มองไม่ค่อยเห็นเลย ชิบหายแล้วมันมาแล้ว มันมีการแอบรอด้วย มันไม่แอบรอด้วยมันกำลังค้นหาอะไรวะ ช่วงเวลาออกหากินเหรอ ถ้าผมออกไปอ่ะโอ้โห ไม่มีวี่แววว่าจะ จะหยุดเลย ผมจะเรียกเขาว่ายังไงดีวะผมจะเรียกเขาว่า น้องขุย ก็ดูเขาจะขุดคุยอ่ะดูดิเอ้ยเอ้ย เงาเงาน้องขุยดูไม่เหมาะสมน้องก้างดีกว่า น้องก้าง ต้องออกไปแล้วล่ะผมว่า น้องซ้ำไป เออนั่นแหละ มันเห็น มันเห็น มันเห็นเห็นปะ เป็นไงวะ เฮ้ยตายห่าแล้ว ขนลุก หมีมันมีการหันหลังแบบ ล่อซื้อว่ะ เอ้ยอย่าอย่า อย่านะไอ้ชาย ไอ้น้องก้าง อย่ามาทำมันรู้ดี นั่นไงไปแล้ว ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกชิบหายมันเห็นคนมันเห็น ขนลุกเลยว่ะ อ่ะปลา Stela คืออะไรอ่ะ โอเคมาผมรอ เห็นปะ เมื่อกี้ผมรอให้มันหันไปทางนู้นใช่ปะ เฮ้ยน้องก้าง น้องก้างเดินไปน้องก้างเดินไป โอ้โห เฮ้ยเราจะหนียังไงรอดอ่ะ มันต้องมีให้เราปีนขึ้นป่ะ เห็นป่าวะเนี่ย โอ้โห ดูดิ มันต้องมีที่เราขึ้นดิ คิดหนักคิดหนัก เอาไงดีวะคือผมลงมาผิดทาง กลับทางเดิมไม่ได้ด้วยวะ เอาวะ ต้องไปวะผมว่า ต้องโดนไล่สักสองสามทีถึงจะคิดออก ไปไปน้องก้าง วันนี้แหละน้องก้าง เฮ้ย ชิบหายผมรอด เฮ้ยจังหวะมันได้ ไม่รู้หรอกไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไปก่อนแล้วไม่รู้แล้ว ไม่สนแล้ว ชิบหายแล้ว มันไม่ได้มีตัวเดียว ดูมีข้างบนด้วย กล้าทำอะไรอ่ะ เอาหัวหมกเสาเหรอ โอเคแบบอะ ชิบหายแล้ว มันมีตัวหนึ่งมันมีดักหน้าตัวหนึ่งนี่หว่า อะไรอะคัตซีนเหรอ น้องไปไม่ได้อ่ะคืออะไร อ๋อนี่ไงโอเค คงไม่ได้เจอข้างหน้านะ วิ่งมาให้ว่อง โอ้โห ตัวโคตรสูงอะทุกคน สองเมตรได้ปะ สองสามเมตรผมว่า ชิบหายแล้ว แม่งเอ๋ย โอ้โห จะทำเป็นรู้ดีนะ ไม่ต้องมาทำเป็นรู้ดี โอ้โห มันยังไปยังไงพ้นวะเนี่ย อืม ดูดิ จังหวะมันหันหลังเหรอ โอ้โห ไม่ได้เลยนะ มันจะเดินไปนู่นปะจังหวะเดินไปนู่นเราออกนะ มันเดินไปนู่นแล้ว ออกเลยออกเลย ออกเลยชิบหายรอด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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มันยังขยับมาตรงนี้อีกเหรอ ดนตรีก็ลุ้นระทึกเหลือเกิน เราต้องดูแบบ step การเดินมันครับ ว่า มันเดี๋ยวมันจะเดินกลับมาเมื่อไหร่ โอเคมันไม่เดินกลับมาทุกคนเราไปต่อฮะ ไปต่อเลยไปต่อ มันจะหันกลับมาปะ หันกลับมาครับ อืมระยะเผาขน แค่หายใจก็ได้ยิน อืมโอเค ว่าผมรู้สึกว่ามันรู้อะทุกคนนี่พอเราขยับตรงเนี้ยมันก็ยังเดินมาตรงนี้เลย ชิบหายแล้ว โอ้ยมันผ่านหน้าไปเลย เหมือนมีข้างบนตัวหนึ่งป่ะ มุมมุมมุมขวาเมื่อกี้ทุกคน โอเคเสียงมันพ้นไปแล้ว น่าทางขวาอีกป่ะตัวหนึ่ง อะไรอ่ะ ทางขวาคืออะไร เฮ้ย โหนี่มัน มันดงคนป่าเลยว่ะ ดงน้องก้าง ชิบหายละ โอ้โห กำลังทำอะไรกันอยู่อ่ะ เหมือนพวกเขากำลังบูชาแบบ เสาหินนี้นะทุกคนมันอาจจะเป็นแบบ เสาหินแบบพระพุทธรูปอ่ะหรือเสาหินจารึก สักอย่างนะผมเดาโหพูดไปเรื่อยเปื่อย โอ้โหเอาไงดีวะ ยังไงอ่ะให้เราไปอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โห ตื่นเต้นจัด ไม่ได้ขึ้น save เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเสานี้มันมีไฟสีฟ้าด้วยทุกคน ผมว่าไฟสีฟ้าเนี่ยมันมันเกี่ยวข้องกับการที่เรามาเว้ยเพราะว่าตอนแรก เราโผล่มาจากไฟสีฟ้าเนี่ย เหมือนถูกส่งมาต่างมิติ ไอ้โลกนี้อาจจะเป็นโลกเมื่อร้อยปีที่แล้วก็ได้อาจจะไม่ใช่ร้อยปีอาจจะแบบพันปีที่แล้ว โอ้ยเขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ เขาสนใจเราปะไม่สนมั้ง นะ ไม่สนหรอก จริง ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง โอเค เยี่ยมเยี่ยม save เมื่อไหร่เนี่ย save เมื่อไหร่จะมา โอเคผ่านจุดวิกฤตการณ์แล้ว อุ้ยข้างล่างมีหนึ่งตัว ชิบหายแล้ว ตายหาแล้วมันเห็นมันเห็นมันเห็นวิ่ง มันเห็นแล้วเนี่ย โอ้โห เอาใหม่ มันมีก้อนหินข้างล่างนะทุกคน เดี๋ยวไปเหยียบ ชิบหายโดนอยู่ดี มันมีตัวดักหน้าด้วย โอ้ยมันนะ โอเค ทุกคน ครับ <laughs> ก็พอดีเลย โดนกันแมะสองแมะสำหรับ part แรกครับ ผมขอตัดจบเพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับ Stela นะครับ การผจญภัยของหญิงสาว ในโลกลึกลับโบราณ ประมาณนั้นนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกับความลึกลับนี้ครับ จะติดตามการผจญภัยของผมกับ Stela ต่อไปก็ได้ครับ ผมคิดว่ามีอะไรตื่นเต้นแน่นอน นี่ part แรกเราก็เจอหลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็น อะไรนะ พวกหนูท่อปะ ด้วง แล้วก็เนี่ยพวกน้องก้าง นี่ยังไม่พ้นน้องก้างเลยเนี่ย แต่ผมเอารู้สึกว่าน้องก้างเนี่ยจะเหมือนจะเป็นแบบรูปร่างเหมือนเรานะ เพียงแต่ว่าเขาตัวสูงกว่า อาจจะเป็นแบบ เป็นคนในสมัยก่อนก็ได้ครับ ก่อนที่จะวิวัฒนาการตัวเล็กมาเป็นเท่าเราแบบนี้อะไรเงี้ย แต่เขาพูดภาษาเหมือนสัตว์ป่านะ มีการคำรามอะไรอย่างนี้ด้วย คิดว่านะ อยู่ๆก็จะเป็นนักโบราณคดีแล้ว โอเคครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ กับ Stela ครับ เจอกันครับ